ฟ้าดินลิขิตให้เป็นซุปตาจากคนเบื้องหลังสู่คนเบื้องหน้า ทุกวันนี้การที่จะมาเป็นศิลปินดารา บอกได้เลยค่ะว่ามีหนทางหลายอย่างมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการประกวดเฟ้นหานันนูนนี่ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ที่ใครจะสามารถยืนอยู่ในวงการนี้ได้นาน แต่สำหรับบางคนโชคชะตาก็คงจะลิขิตเอาไว้แล้วว่า เขาและเธอเหล่านี้ควรจะต้องมาเป็นศิลปินดาราในวงการนี้จริงๆ จากอดีตเป็นแค่คนเบื้องหลังที่คอยช่วยเหลือคนเบื้องหน้า แต่ว่าทุกวันนี้เขาและเธอเหล่านั้นก็เปลี่ยนที่ยืนใหม่ จากคนเบื้องหลังก้าวขึ้นมาสู่คนเบื้องหน้าที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ขอเริ่มที่สาวตุ๊กกี้สุดารัตน์ชีวิตพลิกผันสุดๆสำหรับตลกหญิงซุปตาอย่างตุ๊กกี้ ที่เคยผ่านความลำบากมาอย่างแสนสาหัส มีหนี้ท่วมหัวจนเกือบเอาตัวไม่รอด แต่แล้วฟ้าดินก็เห็นใจเธอเมื่อเธอได้เข้าไปทำงานที่บริษัท Workpoint ในฝ่ายเสื้อผ้า และด้วยความที่มีบุคลิกเป็นเอกลักษณ์ หม่ำจกมกก็เลยเป็นป๋าดันให้ไปร่วมงานแสดงตลกในรายการชิงร้อยชิงล้าน ที่งานนี้เธอสามารถเรียกเสียงฮาได้ทุกครั้ง จนคนดูก็เริ่มจะจำเธอได้มากขึ้น หลังจากนั้นเธอก็มีงานต่างๆเข้ามาอย่างมากมาย และได้ร่วมงานกับศิลปินดาราอีกหลายๆคน จนเธอกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงมาจนถึงทุกวันนี้ นั้น next ถ้าบอกชื่อจริงว่าเกตเสพสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา หลายคนอาจจะไม่คุ้น แต่ถ้าบอกว่าชื่อนันเน็กแล้วก็ทุกคนจะต้องร้องอ๋อทันที แต่จะยิ่งร้องอ๋อขึ้นสำหรับใครที่อายุอยู่ในช่วง 30 ปี ถ้าใครยังจำกันได้กับน้าเหลือม ตุ๊กตาหุ่นมือรูปงู ในรายการของค่ายเพลงแกรมมี่อย่างเกมฮอตเพลงฮิตเมื่อ 10 กว่าปีที่ผ่านมาแล้ว นันเน็กก็คือเจ้าของเสียงพากย์ของน้าเหลือม นอกจากนี้แล้วเจ้าตัวก็ยังทำงานในตำแหน่งครีเอทีฟให้กับทางบริษัทแกรมมี่ และผันตัวไปเป็นดีเจวิทยุของคลื่นในเครือแกรมมี่ และขึ้นมาอยู่หน้าจอทีวี ในฐานะพิธีกรรายการต่างๆ และก็กลายมาเป็นพิธีกรสุดแซ่บตัวพ่อของวงการในที่สุด เต๋อฉันทวิชช์ พระเอกตลกของค่ายหนัง GTH อย่างเต๋อฉันทวิชช์อันที่จริงแล้วหนุ่มเต๋อเคยทำงานฟรีแลนซ์เป็นคนเขียนบทภาพยนตร์ให้กับทางค่ายหนัง GTH และก็ยังเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ ตากล้องเบื้องหลัง Acting Coach และยังได้ร่วมแสดงเป็นตัวประกอบให้กับหนังหลาย ๆ เรื่องของทางค่ายนี้ จนวันหนึ่งได้มีโอกาสไปแคสติ้งหนังกับทางค่าย และได้รับบทเป็นพระเอกเต็ม ๆ ตัวในเรื่องกวนมึนโฮ จากนั้นหนุ่มเต๋อก็ได้เริ่มมีชื่อเสียง และกลายเป็นพระเอกของทางค่าย GTH ไปในทันที แต่งานนี้เจ้าตัวก็ยังไม่ทิ้งงานเขียนบทหนัง ล่าสุดกับเรื่องพี่มากพระโขนงที่กวาดรายได้ไปถึงพันล้านเลยทีเดียว ฮั่น อิสริยะ ฮั่น อิสริยะ กลายเป็นนักร้องหนุ่มขาแดนซ์ตัวพ่อสำหรับหนุ่มฮั่นที่มีใจรักในเรื่องของการเต้น จนกลายเป็นแดนเซอร์ให้กับศิลปินดังๆในค่ายแกรมมี่มาแล้วหลายต่อหลายคน นอกจากนี้ก็ยังเคยเป็นแดนเซอร์ให้กับศิลปินรุ่นพี่เดอะสตาร์อย่างบี้สุกฤษฎิ์อีกด้วย จนมาถึงรอบของการประกวดหนุ่มฮั่นจึงตัดสินใจลงสมัคร และติดเข้ารอบ 8 คนสุดท้ายในซีซั่นนี้ แม้ว่าจะได้แค่อันดับ 3 ก็ตาม แต่เวลานี้ความดังของหนุ่มฮั่นฮอตสุดๆ จนกลายเป็นศิลปินที่มีงานชุกมากที่สุด ซีดีกันที ตามรอยเท้าไฟรุ่นพี่ฮั่นมาติดๆสำหรับหนุ่มน้อยซีดีที่เพิ่งเรียนอยู่แค่ชั้นมัธยมปลายเท่านั้น แต่ก่อนที่จะมาเป็นสมาชิกในบ้านเดอะสตาร์หนุ่มซีดีก็เคยรับงานเป็นแดนเซอร์ให้กับศิลปินในค่ายแกรมมี่หลายต่อหลายคน และก็ยังเคยเป็นแดนเซอร์ให้กับพี่ๆเดอะสตาร์อีกด้วย จากนั้นพอเวทีเดอะสตาร์ซีซั่น10ประกาศรับสมัคร หนุ่มซีดีไม่รอช้าก็เลยรีบลงสมัคร และติดเป็น 8 คนสุดท้าย แถมยังตามรอยรุ่นพี่ฮั่นด้วยการคว้าอันดับ 3 มาครอง จันจิ จันจิรา ถ้าในวงการแดนเซอร์พูดถึงชื่อจันจิขึ้นมาแล้วก็ ทุกคนจะต้องรู้จักเธออย่างแน่นอน แถมชื่อนี้ในวงการบันเทิงก็มักจะตกเป็นข่าวกับศิลปินหนุ่มๆหลายคน ไม่ว่าจะเป็นชินชินวุฒิ ฮั่น จูเนียร์สำหรับแดนเซอร์สาวสวยที่ใครๆมักจะพูดถึงเธออย่างจันจิ จันจิรา แต่มาทุกวันนี้เธอเลื่อนขั้นเป็นศิลปินเต็มตัวแล้ว กับการเป็นหนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวงไกอา พอกลายมาเป็นศิลปินซะเอง เธอก็ตกเป็นข่าวกับพระเอกหนุ่มพันล้านอย่างมาริโอ เมาเลอร์ โออนุชิต อีกหนึ่งนักแสดงคุณภาพของวงการอย่างโออนุชิต ก่อนที่จะมาเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงในทุกวันนี้ หนุ่มโอก็เคยรับจ็อบเป็นแดนเซอร์ให้กับศิลปินในยุคที่กำลังโด่งดัง ไม่ว่าจะเป็นมอส ทาทายัง และอีกหลายหลายคน จนเจ้าตัวเกือบจะมีโอกาสได้เป็นศิลปินมีงานเพลง แต่ด้วยความที่คุยกันไม่ลงตัว และรอเวลามานานหลายปี หนุ่มโอก็เลยตัดสินใจล้มเลิกโอกาสนั้น และหันมาเอาดีทางด้านการแสดง จนกลายเป็นนักแสดงที่ได้รับคำชมจากผลงานเกือบทุกๆเรื่องค่ะ